MTD1060 มาแล้วค่ะ ผานพรวนมือสองสภาพสวยๆ จากค่าย CMT มาแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นผานพรวน6ใบ22 นะคะ เป็นผานพรวน6ใบ22 จากค่าย CMT ค่ะ 30-45 แรงม้านะคะ ตัวนี้ค่ะมาแล้วนะคะท่านใดที่มองหากันอยู่สำหรับผานไถมือสองจาก CMT ค่ะ ตัวนี้มาแล้วนะ ตัวโครงนะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวโครงสร้างผานสวยนะคะ โครงสวยนะตัวนี้ค่ะ ไม่มีรอยออกดามนะคะ ตัวโครงนะ โครงสวยเดิมนะคะ ไม่มีรอยออกดามค่ะ สีสันเดิมด้วยนะคะ พวงนี้สีสันเดิมทุกจุดค่ะ โครงสวยนะคะ ตัวใบค่ะ มาดูตัวใบกัน ตัวนี้เป็นใบเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวใบนะ นี่ค่ะ ใบเดิมจาก CMT เลยนะคะ สีใบยังอยู่เลยนะ นี่ค่ะ เห็นชัดไหมเอ่ย เดี๋ยวปิ่นวัดใบให้ด้วยนะคะ เป็นใบเดิมจากโรงงานนะคะ มองเห็นไหมเอ่ยตรงวิดีโอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวปิ่นพยายามจะ มองเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เป็นใบเดิมนะคะ ใบเดิมจากโรงงาน CMT เลยค่ะ ใบตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ 21 นิ้วกว่าๆนะคะเดี๋ยวปิ่นวัดใบให้ด้วย อ๋อ วัดใบตัวหน้านะคะ เดี๋ยวนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใบนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ 21 ประมาณ 21 ครึ่งนะคะ ตัวใบค่ะ โครงสร้างสวยใบเหลือ 21 ครึ่งนะคะ พวงนี้นะ ท่านใดที่มองหากันอยู่สำหรับผานพรวนมือสองนะคะ จาก CMT ค่ะ ใส่คูโบต้า 343640 นะคะ ยันมา 3539 อิสกี 4042 นะคะ มาแล้วนะ สินค้ามือสองสภาพสวยๆ ค่ะตัวนี้นะคะ โครงสร้างสวยเดิมนะคะ สีสันเดิม ใบสวยค่ะ พร้อมใช้งาน ไม่แพงด้วยนะ พวงนี้ 29,500 บาทเท่านั้นนะคะ 29,500 บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดมองหาอยู่สอบถามได้เลย สินค้าอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ หน้าร้านอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ จัดส่งได้ทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางได้ แต่มีมัดจำบางส่วนก่อนการจัดส่งสินค้า สอบถามสั่งซื้อที่ 0810462640 ได้เลยนะ ขอบพระคุณค่ะ